สวัสดีค่ะกับช่อง Maew flower model นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรูปแบบของเหรียญโปรยทาน เราจะมาทำเกสรดอกบัวก่อนนะคะวันนี้ ขอตั้งชื่อเป็น EP แรกแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าทำเสร็จเลยอาจจะยาวเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะคะ เราจะมาทำทีละขั้นตอน EP นี้เราจะทำเกสรก่อนนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาประกอบแบบนี้นะคะกลีบด้านนอกจะเป็นสีชมพูนะคะ ถ้าเกสรสีเหลืองเราก็จะทำกลีบด้านนอกเป็นสีเหลืองนะคะ ริบบิ้นของเราวันนี้เราจะตัดอยู่ที่67เซนนะคะ พับครึ่งให้เหลือประมาณ3เซนหรือ4เซนนะคะเว้นระยะห่าง ต่อไปเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาขึ้นฐาน4กัน เส้นที่1นะคะ เราจะขึ้นฐาน4เราจะเอาด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ อันนี้เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เราก็จะสอดนะคะ แล้วเราก็จะคล้องแบบนี้ ต่อไปเราก็จะมาพับวนขวานะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้เป็นเส้นที่1เส้นที่1แล้วก็หมุนแบบนี้ เส้นที่2เราก็จะหมุนแบบนี้ เส้นที่3แล้วก็หมุนตามนะคะ ต่อไปก็จะเหลือเส้นสุดท้ายก็เป็นเส้นที่4เราจะสอด เรากดบีบตามมุมให้แน่นนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมา จับริบบิ้นในลักษณะนี้นะคะ เส้นที่1นะคะ เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4ก็จะเป็นลักษณะนี้ข้างล่างจะเหลือ4เส้นนะคะ ต่อไปเราก็จะทิ้งเส้นที่4ลงไปแล้วเราก็หยิบเส้นที่1ข้างล่างขึ้นมาทับ เขาจะอยู่ในลักษณะนี้ ต่อไปก็เส้นที่4ลงไป หยิบข้างล่างขึ้นมาทับ ทำเหมือนเดิมทิ้งเส้นที่4ลงไปแล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาทับ เหมือนเดิมค่ะ ทิ้งเส้นที่4ลงไป แล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาทับ เขาก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เขาจะอยู่ตามช่อง ต่อไปนะคะ แล้วก็ เส้นข้างล่างคือไม่มีแล้วนะคะ ก็จะเป็นข้างบนก็จะเป็น4เส้น เราก็ทิ้งข้างล่างลงไป เหลือ3เส้น เราก็จะมาสอดนะคะ เราจะเอาเส้นที่3เดี๋ยวดึงออกมานิดนึง สอดเข้าช่อง ที่1แบบนี้ อุ้ย ต่อไปก็เส้นที่2เราก็จะสอดช่องเดียวกันนะคะ แต่ก็จะโผล่ช่องถัดไปแบบนี้ เส้นสุดท้ายเราก็จะสอดช่องเดียวกัน เราจะสอดช่องเดียวกันนะคะ แต่ก็จะโผล่ช่องที่3ถัดไป จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ เมื่อดึงได้พอประมาณนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมา มาดึงด้านนี้ ดึงเบาๆด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เส้นที่อยู่นิ้วโป้งเรานะคะ เราจะไว้พาด3นะคะ ต่อไปเราก็จะมาพาด3เส้นที่อยู่นิ้วโป้งเรา เราจะพาด3มานี่นะคะ นิ้วโป้งเรากด นี่เราจะพาด3มานี่ เพราะมัน1 2 3นี่ค่ะ เราก็จะจับพาดมา แล้วก็หมุนไป นิ้วโป้งเราก็จะอยู่ ในลักษณะเส้นที่1แบบนี้ แล้วก็1 2 3นะคะ แล้วก็เอาที่นิ้วโป้งเราพาด3มาแบบนี้ แล้วก็หมุนริบบิ้นตาม นิ้วโป้งเราก็จะอยู่ในลักษณะนี้ตลอดนะคะ เราก็จะพาด3ไป นี่ เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่อยู่นิ้วโป้งเรา เราก็จะพาด3ไป ทีนี้ก็จะเป็น4เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้น ที่1ที่อยู่ด้านบนพาดลงมา ทีนี้ก็จะเป็น3เส้นเขาจะตั้งอยู่ในลักษณะนี้ เราก็หยิบเส้นที่1สอดเข้าช่องนี้ เส้นที่2เราก็จะสอดเข้าช่องเส้นที่1แต่ก็จะบังคับปลายออกช่องถัดไป แบบนี้ เส้นสุดท้ายนะคะเราก็จะสอดช่องเดียวกันแต่เขาก็จะ ออกช่องถัดไปเหมือนกัน จากนั้นเราก็พลิกกลับมาแล้วก็มาดึงให้กระชับ จากนั้นเราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เราก็จะสอดวนขวานะคะ ก็คือเส้นยึดที่อยู่ตรงหน้าเรา วนขวาก็คือเขาก็จะผ่าน3เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเราสอดตามแนวริบบิ้นเราก็ไม่ต้องนับนะ ง่ายดี นี่ ถ้าเราสอดตามแนวริบบิ้นยังไงก็ถูกนะคะ เราสอดเก็บให้หมดเลย จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ พลิกขึ้นมาแบบนี้ ให้ริบบิ้นตั้งอยู่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะ มาทำกลีบดอกบัวนะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นที่อยู่ตรงหน้าเรา บิดไปในลักษณะนี้นะคะ บิดแบบนี้ ให้ทุกคนเอาช่องริบบิ้น ช่องนี้นะคะ วัดเป็นระดับว่าเราจะเหลือประมาณเท่าไหร่ ก็คือประมาณเหลือให้ช่องริบบิ้นเราผ่านได้นะคะ เพราะว่ารอบหน้าเราจะประกอบเราก็จะสอด ผ่านช่องนี้ พอเราวัดได้ระดับแล้วเราก็กดบีบค่ะ กดบีบแบบนี้ จากนั้นเราก็บิดริบบิ้นอีกรอบนะคะ บิดริบบิ้น ปลายแหลมโค้งมาแบบนี้ แล้วเราก็จะสอด ช่องถัดมาแบบนี้ นี่ แล้วก็กดบีบฝั่งนี้นิดนึง ต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็พับบิดริบบิ้นไป บิดไปด้านหลังแบบนี้ เมื่อเราวัดได้ระดับนะคะ ประมาณ1เซน เราก็กดบีบ จากนั้นเราก็บิดปลายริบบิ้นปลายแหลมเข้าหาตัว แล้วก็สอดช่องถัดไป ทำเหมือนกันนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ช่องของเส้นสุดท้ายจะอยู่ด้านในนะคะ เพราะว่ากลีบตัวนี้จะทับอยู่ เราก็ใช้วิธีงัดออกมานิดนึง งัดแบบนี้แล้วเราก็บิดเข้าไปสอด ที่อยู่ด้านใน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จัดระเบียบดึงให้กระชับนิดนึง จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ สอดเก็บริบบิ้นค่ะ เหมือนเดิม สอดตามแนวริบบิ้นนะคะ ผ่าน3อันนี้คือตัดประมาณ 67-68 นะคะ ริบบิ้น ทุกคนจะตัด 65 ก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตัดริบบิ้นส่วนเกิน ตัดให้ชิดนะคะ เสร็จแล้วเกสรดอกบัว เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาทำประกอบเป็นดอกบัวนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีในลักษณะนี้ เพราะว่าถ้าทำหมดทั้งดอกอาจจะยาว เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือว่าติชมมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ